สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้ก็เช่นกันนะคะ เพชรก็จะมาฝึกโยคะเพียงหนึ่งท่าเท่านั้นนะคะ ก็คือท่านะคะพับเข่านะคะ วางไว้บนขา แล้วก็ก้มหน้า ก้มศีรษะลงไปแตะตรงบริเวณหน้าแข้งนะคะ หรือว่าขานะคะ ประโยชน์ในการทำท่านี้นะคะ เพื่อยืดนะคะ ขานะคะทั้งหมดแล้วก็หลังนะคะ และที่สำคัญก็คือนะคะ ช่วยทำให้นะคะช่องท้องของคุณแข็งแรงนะคะ แล้วก็ลดนะคะ หรือว่าบำบัดโรคกรดไหลย้อนได้ค่ะ หรือว่าใครก็ตามที่อยากจะฝึกนะคะ โยคะเริ่มต้นนะคะ ก็สามารถที่จะฝึกกับเพชรได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ นั่งหลังตรงยืดอกขึ้นนะคะ มือทั้งสองวางนะคะ แนบลำตัว เท้าทั้งสองเหยียดไปนะคะ ให้ตรงนะขนานกัน เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมนะคะ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกนะคะ ท้องยุบ หายใจเข้า ยืดอกเปิดอกขึ้นนะคะทำสมาธินิดนึงนะคะ หายใจเข้านะคะ ยกมือนะคะ เอามาจับนะคะ ไว้ที่เท้าทั้งสองก่อนนะคะ หรือว่าถ้าใครไปไม่ถึงนะคะ แค่จับแบบนี้ แล้วก็งอข้อศอกไปแบบนี้ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ยืดหน้ายืดหลังนะคะ ให้ตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็นะชี้ปลายเท้าทั้งสองเข้ามาหาลำตัวอ๋อแค่นี้เราก็ได้ยืดน่องแล้วนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้สักครู่ แล้วก็ดันนะคะ เท้าทั้งสองนะคะ ให้ไป ต่ำหรือว่าใกล้กับพื้นให้มากที่สุดนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ดัดกลับแบบนี้นะคะ แล้วก็พับ เข่า นะคะขวา วางอยู่บน หน้าตักนะคะหน้าขาข้างซ้ายแล้วนะคะ ให้ท่านผู้ชม หายใจเข้าหายใจออกนะคะ เอามือทั้งสองมาแตะตรงบริเวณฝ่าเท้าข้างซ้าย ถ้าใครไปไม่ถึงสามารถแตะไว้ตรงบริเวณข้อเท้าข้างซ้ายได้นะคะ หายใจเข้าตามองตรงไปนะคะ แล้วค่อยๆนะคะ ขยับลำตัว ขยับศีรษะนะคะ หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆนะคะ ขยับซ้าย ขยับขวา หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกผ่อนคลายท้องยุบนะคะ ค่อยๆขยับซ้าย ขยับขวาของลำตัวไปนะคะ หายใจเข้า หายใจออก นะคะ ค่อยๆหย่อนนะคะ หน้าผากลงไปติดกับเข่าหรือว่าติดกับหน้าแข้ง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกนะคะ ค่อยๆวางศีรษะลงมาที่หน้าแข้ง หายใจเข้าค้างไว้ หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าค้างไว้ หายใจออกนะคะ ผ่อนคลาย หน้าผากของเราไปติดกับหัวเข่าหรือว่าติดกับหน้าแข้งแล้วนะคะ เอามือนะคะทั้งสองมาจับที่ฝ่าเท้าแล้วก็ดันฝ่าเท้าเข้ามาลำตัวเป็นการยืดขา แล้วเป็นการนะคะนวดบริเวณช่องท้องด้วยค่ะ โอเค หายใจเข้า
ยืดลำตัวนะคะ ยืดศีรษะขึ้นมา เอามือไต่กลับคืนมา หรือว่าเดินกลับคืนมา หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ แล้วก็นะคะยืดนะคะ เข่าขวาให้ตรงไปขนานกัน แล้วก็สลับกันอีกข้างนะคะ ยืดพับเข่าซ้ายนะคะ เอานะคะข้างซ้ายมาวางตรงบริเวณนะคะขาด้านบนหรือว่าขาด้านหน้าของข้างขวานะคะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองขึ้นไป แล้วก็มาแตะตรงฝ่าเท้านะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ฝ่าเท้าให้กลับเข้ามาหาลำตัวชี้มาลำตัวให้มากๆ หลังตรงยืดหน้าขึ้น หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ค่อยๆ
ก้มศีรษะลงไปนะคะ มือนะคะ วางหรือว่าจับไว้ที่ข้อเท้า หายใจเข้าดึงลมหายใจเข้ามาลึกๆ หายใจออกค่อยๆนะคะ โน้มหรือก้มศีรษะลงมาติดหน้าแข้งหรือติดเข่า มือนะคะทั้งสองนะคะ ค่อยๆนะคะ ดึงนะคะฝ่าเท้าให้มากที่สุดชี้กลับมาให้นะเข้ามาลำตัวมากที่สุดนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆวางศีรษะลงไปติดกับหน้าแข้งหรือว่าติดกับเข่านะคะ มือจับไว้ที่เท้าอยู่นะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ยาวๆ หายใจออกผ่อนคลายค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7
8 9 และ 10 ค่ะ หายใจเข้าอีกรอบ
ค่อยๆยืดศีรษะยืดลำตัวมือนะคะ เดินไต่กลับมาแบบนี้นะคะ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกผ่อนคลาย เราก็ได้ฝึกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โยคะเพียงหนึ่งท่านะคะบำบัดนะคะ โรคกรดไหลย้อนหรือว่าทุกคนสามารถทำได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ เราเคลื่อนไหวช้าๆนะคะ ฝึกไปด้วยอารมณ์หายใจนะคะ เราจะดึงเอาลมเข้ามาในท้องให้มากที่สุดนะคะ แล้วหายใจออกนะคะ ท้องยุบนะคะ ช่วงเวลาที่เราหายใจแล้วค้างไว้นะคะ เส้นกล้ามเนื้อของเราได้ถูกยืดทั้งขาหลังและช่องท้องนะคะทำให้นะคะช่องท้องของคุณนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ ของลำไส้นะคะ ที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องภายในนะคะ ใครที่มีเวลานะคะ ฝึก 3-5 รอบนะคะ ท่านี้ท่าเดียวง่ายมากนะคะ ถ้าคุณฝึกไปเรื่อยๆนะคะ หลังจาก 3 เดือนถึง 6 เดือนคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ โรคกรดไหลย้อนของคุณก็นะคะ จะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับค่ะ เพียงหนึ่งท่าเท่านั้นนะคะ อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ ถ้าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามใดๆ กรุณาเขียนไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ เพชรหวังว่าทุกๆท่านคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปของเพชรนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เพชรขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขตลอดไปค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เพชรต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่ค่ะ บายค่ะ